สบายดี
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 สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็จัดพิเศษอีกแล้วเนาะพี่น้อง มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกแล้วก็ปลานิลหอย เขาจะเอิ้นหอยหยังซะสุก
หอยคางเนาะอันนี้ <laughs>
หอยคาง
<laughs>
มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากเงินมาให้น้องโตเกียว อันซื้อแนวแซ่บๆมาสู่ครอบครัวกินแล้วก็เพิ่นให้จ้างคนมาถางป่าซอยอันน้องโตเกียวกับสาวซุกเนาะพี่น้องจำนวนเงิน 3,000 บาทเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเอ็นดูเมตตา
ขอบคุณมากๆ
ครอบครัวน้องโตเกียวเนาะมื้อนี้ก็
ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอ้ายเพิ่นเห็นเราถางหญ้าถางป่ามื้อนั้นเนาะ <laughs> คือสิเมื่อยแรงเนาะเพิ่นอีตนเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เลยแบบให้แบบหาคนมาถางช่วยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
แล้วก็ เพิ่นเห็นอันเฮาถางป่าคือสิเมื่อยเพิ่นว่าให้อันซื้อแนวแซ่บๆมาสู่ครอบครัวกินเนาะพี่น้องเราก็จัดไปเลยเนาะมื้อนี้พันป่า
บำรุงร่างกาย
พันป่าใส่หอยแครงแล้วก็
มักบ่แม่
มีกุ้งโอ้ยมื้อนี้นะพี่น้อง
มักหั้นล่ะแม่กะแซ่บแหละ
หมึกไข่เนาะ
หมึกไข่ป๊อสุดยอดเลยหมึกไข่เนาะ
อื ม
หมึกไข่แบบว้าโต
แม่ซีมึงเด้อมึงไข่
ไข่เต็มท้องเลยโอ๊ยแม่เพิ่น
อืม
เอาแม่นี่
นี่
แม่เอาน้ำจิ้ม
ซีเบิ่งรสบ่ลูกเบิ่ง
ซี
ซี
หั่น
มึงเลยกินเลย
มึงเลย
อื
อันนี้น้ำจิ้มแม่เนาะบ่หวาน
ม
มาเด้อพี่น้อง FC เนาะเบิดสุขุสุคนเด้อมากินนำกัน
เฮ็ดต่างหาก
อืมไข่แซ่บ
เพราะว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะมากินนำกันเบิดสุขุสุคน
แซ่บแซ่บแจ่วกะ
มากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมตอนนำครอบครัวสาวลาวเซโนเนาะ
อืม
<laughs> เต็มถาดใหญ่เนาะเต็มพะโต๊ะใหญ่เลยมื้อนี้โอ
ป้าน้ำจิ้มเขาใส่จอกเลยติ
้
ใส่จอกเลยแบบ
อ๋อใส่จอกแบบ
ข้นๆเลย
นัวๆเด็ดๆเลยเนาะสาวซุกขอชิมหมึกไข่ก่อนเนาะโอ๊ย
แซ่บๆนี่ ปลาตุ๊น้องน้อยเอาอะไรบ่หมึกไข่
เดี๋ยวสิซิม
หากินยากขนาดเด้อหมึกที่ว่าซื้อมาแล้วสิมีไข่เนาะ
มาเด้อ FC ไทย FC ลาวที่ต่างประเทศมากินนำแม่เด้อ <chuckles>
ชิมหมึกไข่ก่อนเนาะพี่น้อง
ชิมคนละตอน
อืมอยู่ในคนละตอนนะ
อืม
หือยังอีกตอนหนึ่ง
มื้อนี้ มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้ค่ะ
ให้แม่เนาะแม่
อากาศหนาวแต่ละคนแบบ
ให้โตเกียวแน่
นุ่งเสื้อแขนยาว
โตเกียวกินแล้วหมึกไข่
ไข่แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
อืมแซ่บสุดยอดเลยหมึกไข่
ว่าจะ
ตัวหนึ่งมีไข่ตัวหนึ่งบ่มีไข่เนาะ
เข้า
แจ่วมื้อนี้ก็แซ่บแต่ว่าเราลดความแซ่บลงหั้นนะพี่น้อง
อืม
<laughs> เพราะว่าอันตอนนั้นเนาะแม่เนาะแซ่บแฮง
<chuckles> ลดความแซ่บลงสิ
กินจนปากเหวอเนาะ <chuckles> อืม
แจ่วมื้อนี้พอดีแซ่บเลยมื้อนี้แบบบ่เผ็ดแฮงแซ่บ
ถึงอยู่บ่แม่ปลาน่ะ
ถึง
ผักมาม่า
เอาใส่ปลาก่อน
อืม
แม่ถึงอยู่บ่กุ้ง
ถึงหมดอืม
<laughs> ถึงอยู่พุ่นน่ะ
ปอ เนื้อ
ดีใจอยู่ว่าแม่ได้กินแนวแซ่บๆมื้อนี้
ดีใจได้ลูกเอ้ยโอ้ย
อืม
ผู้เอาเงินให้ก็ให้รวยกว่าเก่าเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อปราศจากจากโรคจากภัย ให้มีความสุขหลายๆเด้อ
เพิ่นว่าบ่ให้แม่ไปถางป่าเด้อสงสารแม่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นว่าแม่
เพิ่นชื่อว่าพี่หยังเกาะ
เพิ่นชื่อว่าโอ้ย
เว้าออกนามได้บ่
เพิ่นชื่อว่าไอ้หลังเนาะพี่น้องไอ้หลังจากประเทศไทยเนาะ
ขอขอบคุณพี่หลังหลายๆเด้อ
ที่อันให้เราได้กินแนวแซ่บๆมื้อนี้เนาะ โอ้โฮคือคำใหญ่แท้
แนวแซ่บๆบำรุงร่างกายเนาะ บำรุงร่างกายมีแรงแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อ <laughs> บรรยากาศก็แบบหนาวเนาะ
หนาว
หนาวหนาวเย็น
หนาวแห้งมื้อนี้
ให้อากุ้ง
ลมบ่แรงปานใดแต่ว่าอากาศหนาวเนาะมื้อนี้
อืม
อันนี้ก็คือหนวดหมึกเนาะหนวดใหญ่ๆเลยป๊าดโต
อืม
ใหญ่ขนาด
ป้าก็เพิ่นมีเวียกมื้อนี้บ่ได้มาเพิ่นไปเวียกว่า ไปบ้านพี่น้องเพิ่น
เพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องชวนเพิ่นแล้วเพิ่
เพิ่นว่า มื้อใดว่างเพิ่นจั่งสิมาเพิ่นเว้า
นว่าไว้โอกาสหน้าสิมากินนำลูกนำหลานเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ว่างหั้นน่ะพี่น้อง
<chuckles>
เพิ่นไปธุระเนาะมื้อนี้
แม่น
อืม อืม
พี่น้อง FC เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็คอมเมนต์ถามว่า ไปตลาดนัดเป็นหยังคือบ่เอาพ่อไปนำเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
อันพ่อเราก็บ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปสวรรค์แล้ว ถ้าพ่ออยู่เราก็สิเอาพ่อไปนำเนาะไปลิ้นตลาดนัดบ่ว่าไปไสก็อย่าเนาะ
คือ
ได้ไหมเนาะ
พี่น้อง FC ใหม่เนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้เพิ่นก็ถามกันเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เราก็เลยมาตอบอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แต่
เพิ่นไปสวรรค์ได้5 ปีนี้แล้ว
เข้า5 ปีแล้ว เพิ่นจากเราไป เราก็ คิดฮอดเพิ่นตลอดเนาะ เพิ่นก็อยู่ในดวงใจตลอด
คิดก็มีแต่ สร้างบุญทำทานหาเพิ่น
ใส่บาตรได้ไหมเนาะ
ลงวัดลงวาใส่บาตร
เราบ่เคยลืมบุญคุณพ่อหรอกเนาะ ทุกๆศีลเราลงไปใส่บาตรให้พ่อตลอดแล้วก็ลงไปจังหันทุกทิศเนาะจังหันทุกทิศ
ถึงบ่น้องน้อยเบิ่ง
เฮ็ดของกินแนวแซ่บๆที่พ่อเพิ่นมักเนาะ
จับมาให้
ลงไปให้
เราก็มีคลิปที่เราได้ อันเฮ็ดเกี่ยวกับพ่อเนาะสามารถย้อนเข้าไปเบิ่งได้
ยังมีอีกคลิปหนึ่งเด้อที่มันยังรอคอยอยู่เพิ่นอยากเบิ่งรูปพ่อเราเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรา พยายามเนาะพี่น้องหา
หาก่อน
แม่นเนาะ
ก่อนค้นรูปก่อนเนาะพี่น้อง
พี่น้อง FC เพิ่นถามเข้ามาไผหน้าคือพ่อ
อืม
มีระหว่างสามเอื้อยน้องนี่ไผหน้าคือพ่อเนาะเพิ่นถามเข้ามา
บ่แม่
สาวสุกว่าบ่มีไผคือเนาะบ่มีไผคือจักคนเนาะแม่
ให้บ่คือพ่อ
บ่คือเนาะ
เอางบครอบครัวหั้นเด้
พูดถึงอันหน้าตาบ่มีไผคือเนาะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงหุ่นความสูงเนาะสิแม่นน้องโตเกียวเนาะสูงคือพ่อพี่น้อง
กับอีกพี่สาวคนหนึ่งเนาะสูงคือพ่อ
แม่น
พ่อสูงเท่าใดก็แม่
เม็ด
เมตร70
70 70ปลายบ่
170ปลาย
อืม สูงเพรียว จะแกะกุ้งให้แม่ก่อนเนาะ
ลืมกินผักหอมรวม
อืม
อันนี้ภาษาลาวเอิ้นว่าผักหอมรวมเนาะพี่น้องทุกคนนี่ นี่
หอมรวม
ภาษาไทยจักเพิ่นเอิ้นผักอิหยังเนาะ
อันที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับสาระแหน่หั้นนะ
แม่น อืม
บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหอมหยังเนาะ
อืม
หอมหยังเนาะ
สะระแหน่เป็นก้านสีขาว
อืม
อันนี้เป็นก้านสีม่วง
ฝั่งไทยแบบเพิ่นบ่ค่อยกินบ่จักหอมรวมนี่เนาะ
คือบ่ค่อยเห็นนะ
เห็นแต่เพิ่นกินสาระแหน่เนาะ
แม่น
อืม
พอดีบ่แม่แจ่วเฮ็ดให้แซ่บอะ
แซ่บพอดีเลย
พอดีบ่เผ็ดเนาะแม่เนาะแซ่บเลย
อืมอืม
ตามด้วยผักหอมป้อมเนาะใส่ข้าวปุ้น ใส่เนื้อปลา
ไก่
<laughs> ไก่เราก็มาจ่อๆแจ๋ๆอยู่เนาะเต็มเลยทางหลัง ใส่หอมรวม ใส่หอมป้อมเนาะหอมป้อมหอมชีเราก็ใส่น้ำจิ้มลงไป
แม่แซ่บแฮงบ่แม่
ป้า
จนบ่ปาก
<chuckles> แซ่บหลาย <chuckles>
ป้าคันผักเขาใหญ่เราสิเฮ็ดยำสลัดเนาะ
อืม
ผักสดๆแม่นแม่เล่าสู่ฟังหน่อยว่าเจ้าต้มร้อนน่ะแม่
ยำสลัดแบบลาวๆอะ
<laughs> ต้มร้อนตอนลูกยังน้อยอัน7-8ปีอะนะ
เป็นจั่งใดแม่
ต้มร้อนพะจุไผ่มันลุกแล้วก็โอ้ยพดจังไปเบิ่งแต่เบิ่งแล้วโอ้ยว่ะยังลูกทากินเบิดละบ่มีแต่น้ำไม่ใช่ร้อนเปื่อยเป็นน้ำเบิด
แม่เพิ่นต้มร้อนต้มร้อนแล้วเพิ่นเอาเส้นร้อนไปใส่ดังไฟลุกๆเนาะต้มดนหั้นนะพี่น้องดนดนเติบเนาะ
เขาชวนทำเมื่อเพิ่นแล้ว
จนเส้นร้อนน่ะละลายเป็นน้ำเบิดเนาะบ่เห็นตอนร้อนจักเส้นเพิ่นว่าลูกไปลักกิน
อืม
<chuckles>
ที่แท้บ่มีไผไปลักกินเนาะ
ลูกลักกินเบิดละบ่ชาวไปกินเบิดละบ่คือมีแต่น้ำ
เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องที่เราจ้างคนมาถางป่าเนาะพี่น้อง บางเทื่อว่าเพิ่นบ่เห็นหั้นนะสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าสิได้จักคนมาถางป่าและได้ส่ำใดแล้วหั้นนะเราสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นถามเข้ามาว่า เห็นเอื้อยโตเกียวเนาะไปเฮ็ดบุญเรื่อยๆเพิ่นถามเข้ามาว่าเป็นหยังน้องโตเกียวคือมักเฮ็ดบุญหรือว่ามักทำบุญเนาะแล้วก็ มักแบบใส่ซิ่น แบบคล้ายๆผู้เฒ่าอะนะเพิ่นว่า หั้นนะเล่าสู่เพิ่นฟังแหน่ แม่เล่าสู่เพิ่นฟัง
โตเกียวหันเป็นย่าทวดของแม่มาเกิดนำ ตอนยังน้อยเพิ่นก็เว้า แม่ก็หมอเพิ่นบอกว่าบ่ให้หายโตเกียวค่ะเพราะว่ามันเป็นย่าทวดมาเกิดคันหายแล้วสิบ่ใหญ่
อืม
เป็นคนเฒ่ามาเกิดนะแม่เนาะ
เป็นคนเฒ่ามาเกิดเป็นแม่ของแม่ย่า
เป็นย่าของพ่อบ่แม่
แล้วเป็นทำบุญทำทานก็ฮอดแม่พุ่นละ เป็น
เป็นแม่ของแม่พ่อ
อืม
เราก็เอาผักสลัดมาเติมแล้วเนาะ <chuckles> ผักสลัดเบิดกี้นี้
อืม
กินคำใหญ่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> เพราะว่าคันกินพันปลาหรือว่าพันข้าวปุ้นนะเราต้องกินแบบ เป็นคำๆแบบนี้เนาะมันจึงแซ่บ
หนาวแล้วอย่าลืมห่มผ้าบ่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง
เพิ่นว่าอั่นเราไปจอบเบิ่งผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะอยู่แคมป์ของฝั่งลาวเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็จอบเราคือกัน <laughs> แบบพี่น้อง FC เพิ่นถามเข้ามา อยู่ฝั่งลาวหนาวอยู่บ่น้องโตเกียวอยู่บ้านหนาวอยู่บ่ น้องโตเกียวก็ <laughs> แบบ บางเทื่อเพิ่นถามว่าบางคลิปก็แบบ คล้ายๆว่าตอบสลับกันไปเนาะบางคลิปคือบางมื้อว่า หนาวบางมื้อเพิ่นว่ามาตอบบางคลิปเพิ่นว่าร้อนหั้นนะ คืออากาศช่วงนี้มันแปรปรวนเนาะพี่น้องเพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี่ค่ะเริ่มอยากร้อนแล้วมาอาทิตย์ต่อมาเนี่ยเริ่มอยากหนาวอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
หนาวอีกแล้วช่วงนี้
สิเป็นน้ำแข็งกลิ้งกะลุ่มกะลุ่มเลย <laughs>
ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วเนาะทุกคนจั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่หรั่งหลายๆเด้อจากฝั่งไทยที่เพิ่นแบบฝากเงินมาให้เราเนาะซื้อแนวแซ่บๆมากินแล้วก็ จ้างคนถางหญ้าช่วยเราเนาะพี่น้อง
ขอบคุณมากๆแม่ก็ได้
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาช่วยถางหญ้าอันเอื้อยโตเกียวกับเอื้อยสุกเนาะ <laughs>
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเนาะที่เพิ่นรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เด้อสบายด
บายด
สบายดี
ี
ี
บ๊ายบาย
บาย
มื้อนี้ตอนเช้าเพิ่นก็ได้มาถางป่าให้เราแล้วเนาะทุกคนเราก็เอาเงินที่เพิ่นเอาให้หั้นแหละเนาะจ้างคนมาถางป่าช่วยมื้อนี้ก็ได้3คนเนาะพี่น้อง วันนี้น้องโตเกียวก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะว่าเพิ่นถางป่าไปฮอดไสแล้ว ไปเบิ่งกันเลยไปเลย ขอถ่ายได้หน่อยหนึ่ง
เออเอาถ่ายตามสบาย
เนาะ
ถ่ายโลด
เพิ่นมาถ่าย
บางเทื่อข่อยดังนำบ่จัก
<laughs>
<laughs>
อยู่
ดังอะไรกับมึงเว้า
อยู่พู้นคนหนึ่งเนาะ
ถ้ามึงเว้ามึงก็บ่ดังดอก
เพิ่นก็มาซอยถางอันนี้ เบิ่งอันไฟทางเพิ่นถางแล้วตัวฝั่งนี้ ทางนี้ตัวเพิ่นถางเรียบร้อยแล้วตัวนี้
โอ้ยหยา
แปลนคักขนาดเลย
เออก็ตัดเขามันจำลงไปหั่นนะตัวใดมันตายนี่ก็ตัดเงามันก็เหยียบหนึ่งลงเลย
เหยียบแม่มึงนะ มึงอยู่มือกูหมุนไปเลยนี่
เชิด เหยียบไหม เจ็บมือแตนตอดเลย
เดี๋ยวใจเย็นโอ้ย
ใจเย็นอีกแหละ ป้าตัวมึงเย็นหอดใส่วะ
อยู่บนมือจนที่คำแล้ว
ตอนนี้เขาเจ้าที่ว่าเพิ่นมาถางป่าหั้นเพิ่นก็ถางแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อันถางออกจากอันเสาไฟที่น้องโตเกียวมาถางกับสาวซุกเนาะนี่เสาไฟกับสายไฟเนาะนี่ พู้นแหละเพิ่นก็ถางแต่เทิงอยู่วังหนองผักเกษตรเนาะลงมา จนเบิดหัวหม้องนี้เนาะนี่ ถางแปนเบิดเลยนี่พี่น้องนี่ แล้วแล้วเนาะจนไปสุดพู้นแหละ สุดแคมหัวฝั่งนั้นเลย เพิ่นก็ถางแล้วเบิดแล้วเนาะ เอาไปเอามารวมๆเบิดเนาะพี่น้อง คนที่มาถางป่าก็จะสิแล้วไวนะสี่คน สี่คนเนาะเฮาอัน แบบ เพิ่นอยากว่าเพิ่นว่าคันอยากแล้วไวแล้วก็ใช้เวลาบ่โดนก็ เอาหลายๆคนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยชวนหมู่มาหลายคนเนาะก็เลยแล้วไวพี่น้องนี่ ดีใจขนาดเลยเนาะ แปลนเบิดแล้วจากที่หกๆหม้องนี้ จากที่หกๆเนาะ ทางนี้ก็คือกันทางนี้บังเสาไฟเนาะ ตะกี้แนมบ่เห็นเนาะเฮือนหลังนี้พี่น้องเฮือนเขาเจ้าหลังนี้เนาะแนมบ่เห็นบัดนี้แนมเห็นเบิดเลย คักขนาดเลยเนาะบัดนี้